สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงทางด้านของนายไชย์พล ที่เมื่อคืนได้ออกมาไลฟ์สด โดยออกมาไลฟ์สดในช่วงจังหวะเดียวกันที่ณเตได้ไลฟ์สดขึ้นไลฟ์สดเหมือนกัน ประชันกันอย่างจังและเปิดเสียงของณเตระหว่างที่มีการไลฟ์สด เป็นเสียงค่อยๆเพื่อที่นายไชย์พลจะตอบกับณเต จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของชาวโซเชียล คือคุณหยุดแสมแพมความดีไม่มีวันตายก็ได้มีการหยิบยกคลิปบางช่วงบางตอนที่นายไชย์พลได้พูดถึง คนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5บอกว่าจะมีการแฉ โดยคุณหยุดแสมแพมความดีไม่มีวันตายได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความว่าไชย์พลพูดจัดมาก็จัดไป ให้มันรู้ใครเป็นยังไง ที่ลุงบางเพราะลุงรู้จักคนในครอบครัวเป็นยังไง จะไล่เป็นทีละคนกันเลยคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5เป็นคนยังไงเรื่องในอดีตถึงปัจจุบันว่าลุงรู้อะไรมาบ้างแล้วเราจะได้รู้กันแล้วตอบคำถามให้ได้ว่าจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ถ้าไม่หยุดนะ
กดไลค์มาดูกันเยอะมาฟังกันเยอะๆนะครับ คือนับจากชั่วโมงนี้นะครับ ไม่ว่าน้านะครับถ้าน้ายังไม่หยุดนะครับถ้าน้ายังไม่หยุดที่จะว่าลุงกับป้านะครับ ลุงก็จะเอาบ้างนะครับลุงก็จะเอาบ้างนะครับ จนกว่านะครับจนกว่าน้าจะหยุดนะครับ ถ้าน้าไม่หยุด นะ เพราะว่าลุงทำตามสัญญาที่ให้กับตาชาญไว้แล้ว ว่าลุงจะหยุดการตอบโต้ ลุงให้เกียรติบุพการีแล้วลุงให้เกียรติตาชาญแล้ว ลุงก็เข้าใจว่าถ้าลุงหยุดเพราะลุงเป็นผู้ใหญ่กว่าลุงจะหยุด แต่ปรากฏว่าน้าไม่หยุด น้ายังพูด ยังมันยังเอาฮาอยู่นะครับ จัดมาก็จัดไปนะครับ จัดมาก็จัดไป ให้มันรู้ไปเลยว่าใครเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวทีลุงบ้างนะครับ ทีลุงบ้างนะครับ เพราะลุงนะครับ รู้จักว่าคนในครอบครัวนี้เป็นยังไงนะครับเป็นยังไง เดี๋ยวจะไล่มาทีละคนเลยนะครับ ตั้งแต่คนที่หนึ่งนะครับคนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ นะเป็นคนแบบไหน เรื่องที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ ยันปัจจุบันนะครับ ว่าลุงรู้อะไรมาบ้างนะครับ นะแล้วเราจะได้รู้แล้วก็ตอบสังคมให้ได้ด้วยว่า สิ่งที่ลุงพูด จริงหรือไม่ ใช่หรือไม่ มันแมนบอ นะ ถ้าไม่หยุดนะ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่หยุดนะ ก็ลองดูว่าคืนนี้จะยังมีแบบเรื่องแบบนั้นอยู่ไหม ถ้าคืนนี้มีนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ยังมี ลุงบอกแล้วนะ ลุงบอกแล้วนะ ว่าต่อไปนี้นะครับ ถ้าน้ายังไม่หยุดนะครับเห็นไหมครับวันนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น น้ารู้ไหม ว่ามีใครขึ้นไลฟ์สดนะครับ มีคนขึ้นไลฟ์สดด้วยนะครับ คนในครอบครัวเรานี่แหละนะครับ ขึ้นไลฟ์สดเพื่อว่าคนอื่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะผลกระทบมันลามไปถึงไหนนะเข้าใจบอ มันไม่ใช่แค่แต่น้านะที่ถูกผลกระทบนะคนในครอบครัวกระทบไปหมด อันนี้ลุงพูดในฐานะที่ลุงเป็นเขย เป็นลุง จะไม่เรียกลุงก็ได้ จะไม่เรียกพี่เขยก็ได้แล้วแต่นะให้เลือกเอาว่าสิ่งที่ลุงพูดตอนนี้ มันทำให้ครอบครัวเดือดร้อนไปเรื่อยๆนะไม่ใช่แต่น้าที่โดน เห็นไหมมันลามไปถึงไหนแล้วตอนนี้ นี่แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้น ราชนีอะไรเนี่ย ราชนี ขั้นต่ำวะจัดไปเลยลุง ไม่เห็นเขาเคารพลุง ใช่ครับเขาไม่เคารพลุงอยู่แล้วนะครับ นะ เดี๋ยวจะแฉให้หมดเลยนะครับ ว่าใครมีนิสัยยังไงใครถูกกับใครใครไม่ถูกกับใคร ใครมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะในครอบครัวเดี๋ยวลุงจะแฉให้หมดเลย ลุงจะพูดให้หมดนะครับและให้สังคมตัดสิน ว่าใครที่น่าสงสัยที่สุด ใครที่น่าสงสัยที่สุด นะเป็นลุงกับป้าหรือไม่ แล้วที่ลุงกับป้าทนอยู่ทุกวันนี้ที่ยังยิ้มได้อยู่ทุกวันนี้ เพราะอะไร เหตุมันไม่ได้เกิดจากลุงกับป้าแน่นอนครับ สังคมเขามองเห็น เหตุมันไม่ได้เกิดที่ลุงกับป้า ทำให้ลุงกับป้า ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเพราะอะไร เพราะลุงกับป้ารู้อยู่ว่าลุงกับป้าเนี่ยถูกกระทำอยู่ โดยที่ลุงกับป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ มันทำให้ลุงกับป้าไม่ได้คิดอะไรครับ ทีเนี้ย น้าจะได้รู้ว่าสิ่งที่น้ากำลังทำอยู่เนี่ย น้าไปฟังใครเข้ามาหรือเปล่า นะ มันไปเชื่อมโยงกับเพจไหนเพจหนึ่งหรือเปล่า ทำไมคำพูดคำจามันเหมือนกันเลย ทำไมเหตุการณ์กระบวนการต่างๆนะคำพูดคำจาต่างๆนะข้อมูลต่างๆทำไมมันไม่ตรงกับช่องอื่นบ้างก็มี คุยกันหรือเปล่า ตั้งใจทำคอนเทนต์พวกนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเรียกคนดูเข้าไปดู นะ ถ้าให้ลุงพูดนะครับลุงพูดเนี่ยถ้าตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์อะไรก็ตามนะที่อยากให้คนดูอ่ะ นะไปดูคนที่เขาทำคลิปทำคอนเทนต์กินอาหารไหม คนดูเป็นแสนสองแสนภายในไม่กี่เดือนครับคนดูอ่ะ ทำนิทานนู่นนี่นั่นไปทำบทเพลงไปเห็นไหมครับ คนดูเป็นล้านๆครับ ทำไมเขาทำได้อ่ะ ทำไมน้าเลือกที่จะมาพูดเรื่องคนในครอบครัว ทำให้ครอบครัวเกิดความแตกแยกไม่พอมันลามไปถึงคนอื่น เดือดร้อนไปถึงพี่น้องต้องออกมาปกป้องกัน แล้วก็มาบอกลุงกับป้าไม่ออกมาปกป้อง ก็ลุงกับป้านั่งเฉยๆอยู่บ้านอยู่เมาะๆแม่ๆไม่ได้ไปว่าให้ใครไม่ได้ไปพูดให้ใคร แล้วพอเวลาน้าพูดอ่ะ มันกระทบไปถึงบุปการีอ่ะตอนนี้ลามไปถึงพี่น้องแล้วออกมาโต้กันแล้วออกมาปกป้องกันแล้ว เพราะอะไรมันเกิดจากใคร มันเกิดจากตัวน้า น้าเข้าใจบอ ได้ยินบอ ทำไมไม่รักกันผมถามหน่อย ลุงถามหน่อยว่าทำไมไม่รักกันเกลียดชังอะไรลุงนักหนา น้าเกลียดชังลุงอะไรนักหนา
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รีบแฉก่อนโดนรวบ คุณหยุดแสมแพมความดีไม่มีวันตายได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ให้มันแฉกันเองใครประวัติเน่ากว่ากันรอรับชมก็พอ แต่ที่รู้ๆว่าลุงกับป้าเป็นจำเลยฮ่าฮ่า แฉเลยแต่อย่าข่มขู่นะเพราะที่แกพูดน่ะเป็นพยานในคดีที่แกเป็นผู้ต้องหา เดี๋ยวพวกนั้นรวมตัวไปร้องขอให้ศาลถอนประกันแก แกเสร็จนะ ทำเป็นปากดีอวดเก่งทั้งสองตัว จะไม่ได้กินดีอยู่ดีขับรถตู้อวดชาวบ้านได้นะ เอาเลยแต่ทำไมยอดคนดูของแกน้อยกว่านะแต่วะ ไม่เอาอย่าเครียด ขึ้นได้ก็ลงได้ดังได้ก็ดับได้ป่งบ้างก็ดีนะ หน้าหนาตาช้าง ใครจะไปเชื่อคำพูดคนแบบนี้ก็เชื่อ ส่วนตัวเชื่อนะแต่มากกว่า จริงเหรอที่ให้สัญญากับตาชาญแฉเลยรอฟังอยู่นะ คนอย่างบักพลนะความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ใครเชื่อมันก็กินยากค่ะ แต่น้าไม่ได้ประกันตัวมาเด้อแต่แกประกันตัวมาจะมีผลเข้าคุกเร็วนะเว้ย แฉสิรอฟังอยู่ จัดความจันไรของตัวเองร้อนรนกินไม่ได้นอนไม่หลับทั้งสองตัว ทั้งเธอ ก็หอนอยู่อีกห้องมันล่ะงานนี้ แฉเลยก่อนจะไม่ได้แฉนะ บักขาสั้น แกฆ่าคนแท้ๆ แกยังไม่ละอายอีกหรอ แต่ที่แน่ๆ แกนั้นเป็นผู้ต้องหา ฟังพวกแกเสียเวลาชอบออกไลฟ์ไปคุยกันเองเลย น่าเบื่อ ทำเป็นดารา ไปไปไปเข้าป่าไป นะแต่อัดคลิปมันไว้เอาไปให้อัยการเลย เพื่อทำการถอนประกัน ถอนประกันแล้วเข้าคุกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า